คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ย ได้มาแล้วก็สนุกสนานกัน แล้วก็ไม่อยากจะทำแบบว่าเป็นทางการเป็นแบบ formal ต้องแบบว่ากาล่าขนาดนั้นนะครับคือ ก็เลยเนี่ยครับจัดเป็นธีมเป็นร็อกเป็น glam rock ก็คือเป็นร็อกไฮโซครับ เป็นร็อกผู้ดี ซึ่งมันก็จะมีผสมอยู่หลายอย่าง แต่จริงๆแล้วรวมแล้วมันก็จะเป็น rockers เป็นร็อกกับ angel นะครับพลอยเป็นร็อกผมเป็น angel ไม่ใช่ อันนี้ใส่คอนแทคด้วยเหรอ นั่นน่ะสวยจัง
เห็นไหมจ๊ะ
น่ารักอ่ะฮะ มันคือเก็บไว้ในใจครับกล้องมันเยอะ <laughs> ไม่แต่ก็ เนี่ยครับเป็นทีมงานเป็น glam rock เป็น glam rock แล้วก็ ผมอยู่กับเพลง ป๊อปร็อกเป็นเพลงร็อกมาสักพักใหญ่แล้วครับแล้วก็เชิญพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในวงการมาทั้งหมดเลยครับแต่คนที่ผมแบบว่า สนิทสนมแล้วก็ hang out ด้วยเนี่ยครับส่วนใหญ่จะเป็นชาวร็อกอยู่แล้วครับ แล้วก็ ก็นั่นแหละครับก็เป็นที่ไปที่มา ที่มาที่ไปแล้วก็ เป็นข้ออ้างที่แบบว่าเหมือนจะให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้แต่งกันเป็นแฟนซีนิดๆแล้วก็สนุกสนานกันเต็มที่ คือทุกอย่างมันลงตัวตรงที่ว่ามีน้องแล้ว แล้วก็ พิธีเนี่ยคือพยายามจะคีปให้มัน สั้นที่สุด คือแค่แบบว่าเท่าที่จำเป็นเพราะว่ากลัวเจ้าสาวจะเหนื่อย
แต่วันนี้สู้นะคะสู้ หายแล้วค่ะ
ผมเป็นแทนครับ <laughs> ผมอาเจียนเป็นเวลาเลยครับ ไม่แน่ใจว่าแบบว่าแพ้ท้องหรือว่าตื่นเต้นที่จะต้องแต่งงาน
ไม่มีคนสอนทริคเพื่อนมาว่าทำยังไงจะส่งเข้าจากคุณแม่ไปหาคุณพ่อได้
นั่นน่ะสิเพราะวันไหน
ใช่แล้วก็แอบทำแล้วปีเตอร์ไม่รู้ตัว
ที่พี่อาเจียนเนี่ยพลอยไม่เป็นไร จริงป่ะ อืมครับผม
มีญาติบอกมาค่ะบอกว่า ไม่โกรธกันแล้วนะไม่โกรธกันนะ
โกรธไม่ได้แล้ว
เขาบอกว่าให้นอน
ผัวเมียแล้ว
แบบเหมือน ลิกตัวค่ะแล้วก็กั้นหายใจแล้วพลิกตัวทับไป แล้วก็ทำมันเนียนๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ก็เขาก็อ้วกค่ะเขาอาเจียนนะคะก็เลยงงว่ามัน work ไงแล้วก็หายเอง
ไม่ใช่อะไรครับ เริ่มหนักแล้ว แต่ถือว่า ท้องนี่ท้องโตเร็วมากนะท้องพอง
3 เดือนค่ะ
ยังเลยครับยังเลยครับเพราะว่า ก็ลุ้นกันอยู่จะผู้ชายจะผู้หญิงจะอะไรแต่ว่าอยากจะให้เป็นชื่อที่เริ่มต้นด้วยตัว P ปีเตอร์ พลอย พีนัทอะไรเงี้ย <laughs> ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้คือยังไม่ได้สรุปครับ แต่ว่าอยากจะให้มันเป็นตัว P เหมือนกันครับ
ตอนนั้นคิดถึงพรศักดิ์อะไรเงี้ย ได้ไหมไม่ควรเหรอ ชื่อไทยดีนะคะ
ก็ ภาษาอังกฤษก็จะเป็นสำเนียงแบบ porn sack ครับ ประมาณ18กะรัตครับ แบบผมว่า ใหญ่พอประมาณครับใหญ่กำลังดีครับ อย่าเฉลยกันเลยดีกว่า
แต่สวยค่ะน้ำสวย อันนี้เอาจริงๆคือแค่พี่เตอร์ซื้ออะไรมาใส่นิ้วให้เป็นหินสักก้อนหนึ่งก็สวยแล้วค่ะ มูลค่ามันไม่ได้อยู่กับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอยู่ที่ใจ
ถ้าพี่รู้อย่างนี้พี่ซื้อถูกดีก็ถูกถูกถูกดีกว่านะ
ไม่มันพลาดมาแล้ว
ใช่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 แต่ว่าไม่ได้หรอก ถ้าซื้อแหวนให้พลอยเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าของดีที่สุดเท่าที่หาได้
แต่จริงๆค่ะถ้าผัวาไปดูอินสตาแกรมพลอยเนี่ยจะเจอรูปพี่เตอร์เนี่ยกำลังนั่งจ้องเพชรแบบนั่งส่องเพชรเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนส่องพระเลยเลือกเองค่ะใช่ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยใครจะปรึกษาเรื่องเพชรเนี่ยถามได้ตอนนี้ผมโปรแล้ว
รู้เลยค่ะว่าน้ำเป็นยังไงบ้างไล่จากตัว A B C D อะไรอย่างเงี้ยไปแล้วก็แบบดูเนี่ยก็จะเริ่มดูออกเอ๊ะอันนี้มันดูไม่ค่อยขาวนะอะไรเงี้ยขอเปลี่ยนเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เตอร์จะเริ่มเก่งค่ะหลังๆ
<laughs> ใช่ครับบางทีแบบโอ้ยนี่ดีนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมเห็นรอยอยู่เห็นรอย เป็น wedding ring ไงครับ wedding ring
เป็นแหวนคู่กับแหวนชูค่ะแหวนชูนี่คือแหวนมั่นนะคะแล้วก็เป็นแหวนอันที่เหมือนกันเนี่ยเป็นแบบเหมือนใส่ทุกวันนะคะจะได้ทำอะไรไม่ต้องระวังหน่อยอันนี้เดี๋ยวเกิดหลุดขึ้นมา <laughs> ไม่อยากจะคิด
ก็ผมคิดว่า หลังจากวันนี้เนี่ยคงจะล่วงกันสักประมาณ3 วันก่อน แล้วก็ กำลังคิดกันอยู่ว่าอาจจะไปมาลดีฟส์อะไรเงี้ยครับ หรือตอนนี้มีพี่ชายผมที่ตอนนี้มาไม่ได้เนี่ยเขาชวนไป แบบว่าเป็นการขอโทษที่ไม่สามารถมาได้ชวนไปอเมริกาครับเขาดูแลทุกอย่างกำลังดูกันอยู่ว่าจะฮันนีมูนกันได้กี่รอบครับเนี่ย <laughs> ก็คือจริงๆแล้วก็ไอเดียที่มีกันอยู่น่าจะเป็นแค่มาลดีฟส์ครับตอนนี้ ยังครับยังตอนนี้ขอนอนสักนิดนึงก่อนคือ จริงๆแล้วคือ มันก็มีความเขาเรียกอะไรครับเป็นมันมีแบบว่าความลำบากในการจัดงานเนื่องจากว่ามีเวลาอยู่แค่เดือนเดียวอย่างเงี้ยครับมันเตรียมทุกอย่างไม่ทันจริงๆเนี่ยครับคนที่ผม list มามันมีประมาณ600-700 คนแล้วก็ส่งการ์ดบางทีก็ไม่รู้ชื่อจริงอย่างเงี้ยเพราะผมเกิดโตที่เดนมาร์กพอมาเจอพบกับพี่คนนู้นพี่คนนี้อย่างเงี้ยครับพี่ไก่พี่นกพี่อะไรเงี้ยครับก็ กว่าจะส่งการ์ดได้กว่าจะหาชื่อจริงได้ที่อยู่ได้เงี้ยครับไม่ทันครับก็ต้องแบบว่าฝากไปทีฝากเชิญเขาด้วยนะฝากเชิญคนนี้ด้วยคนนู้นด้วยครับ ก็ เนี่ยครับมันก็มีอุปสรรคในการที่จะ จัดงานในช่วงเวลาที่มันสั้นมากเพราะว่าไปไปมาๆเนี่ย จะจัดแบบเล็กๆที่ตอนนี้กลายเป็นคอนเสิร์ตแล้วครับ <laughs> ครับ สินสอดเหรอครับ
ตอบเหมือนแหวนนะคะมีมูลค่าไปก็เท่านั้นค่ะแต่ว่า
เก่งที่สุดเลย
ง่ายมากสตังค์โอ้ย
<laughs>
ก็ สินสอดประมาณนึงค่ะแต่ว่าคือคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้เก็บนะคะก็คือให้คืนมาหมดแล้วก็เหมือนเอาไปทำเป็นค่าเลี้ยงดูลูกก็คือ เยอะน้อยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้ปีเตอร์เขาขยันขยันหาเงินเข้าครอบครัวมาเยอะๆไอ้ที่มีอยู่มันก็เหมือนเป็นทุนเดิมให้เราตั้งตัวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่จะเยอะจะน้อยมันไม่ได้อยู่ที่เงินนะมันอยู่ที่ใจมากกว่าค่ะ
แต่ว่าอย่างที่พลอยบอกนะครับก็เดี๋ยวผมยังต้องขยันต่อเพราะฉะนั้นทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
เรือนหอใช่ไหมครับก็จริงๆแล้วผม ซื้อบ้านมาสักประมาณ4-5 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยครับก็เป็นบ้านที่ใหญ่ประมาณนึงแต่ว่าอย่าเช็ดสิอย่าเช็ดเซ็กซี่ เท่ แต่ว่า มันเป็นบ้านที่มันทั้งหมด5 ชั้นอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพอมีน้องปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากให้เดินขึ้นลงเยอะๆอย่างเงี้ยครับกำลังคิดอยู่ว่าอาจจะแบบว่าขายหลังนี้แล้วก็ไปหาบ้านใหม่อะไรเงี้ยครับ ยังไม่รู้เลยครับ เอาตอนนี้แหละครับตอนนี้อยู่แถวเอกมัยครับ ใช่ครับใช่กำลังคิดอยู่ครับกำลังคิดอยู่ ยังเลยครับเวลาไม่พอ <laughs> จดแน่ๆครับจดแน่
ประมาณพฤศจิค่ะเป็นเลิกที่เขาให้มาใช่ค่ะตอนนี้ฝ่ายหญิงกำลังทำใจอยู่ว่าจะต้องเปลี่ยนนามสกุล
ๆใช่ผมเป็นคนที่แบบว่าต้องคอยแบบว่าเตือนอีกทีจดเมื่อไหร่ดีอะไรเงี้ย
นามสกุลผู้หญิงมันเหมือนเป็นบ้านที่เราอยู่มานานมากอะนะคะอยู่เฉยๆให้เรามานั่งเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็แบบเหมือนเราเปลี่ยนบ้านไปพลอยก็เลยคิดว่ากะจะเป็นเอานามสกุลเนี่ยเป็นชื่อกลางแทนแล้วก็นามสกุลพี่เตอร์เป็น
แต่พี่ว่ามันเท่นะ พลอยพรรณ คอร์ป ไดเรนดัล
มันไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองอะถ้าเผื่อเป็นผู้หญิงก็จะเข้าใจตอนแรกไม่อยากเปลี่ยนด้วยจากนางแบบจากนางสาวเป็นนางอะไรเงี้ย นี่ให้เยอะมากเลยนี่ยอมมาก
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นนางเองก็ได้
เพราะจริงๆผู้ชายก็สามารถเปลี่ยนนามสกุลผู้หญิงได้ที่เดนมาร์กใช่ไหมพี่เตอร์ พี่เตอร์เปลี่ยนสิเป็นปีเตอร์ ทวีรัตน์ <laughs> ได้ไหม
งั้นเป็นณัฐพลได้ไหม ณัฐพลทวีรัตน์ ก็ ครับ จดทะเบียนนี่ครับอีกสักพักหนึ่งครับคือทีแรกนี่เขาบอกว่าต้องภายในเดือน September ตุลานี่ห้ามเลยเพราะฉะนั้นต้องไปอีกทีนี่ต้อง November เลยครับ คลอดในไทยครับคลอดในไทยคลอดในไทยคือผมนี่สัญชาติเดนมาร์กแต่ว่า กฎหมายของเดนมาร์กนี่คือถ้าพ่อหรือแม่เป็นสัญชาติเดนมาร์กเนี่ยครับและแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือ ลูกนี่ก็คือได้รับสัญชาติเดนมาร์ก อัตโนมัติครับ ไม่ครับผมไม่เคยเป็นคริสต์ครับผมพุทธตั้งแต่เกิดเลยครับ พ่อผมเป็นคนเดนมาร์กยังเป็นพุทธเลยครับ มีอะไรนะครับ ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมกระโถนไว้ยังคะไม่ใช่เราเล่นเราเล่นอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
จริงๆแล้วคือไม่ได้มีอะไรที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็น speech อะไรเงี้ยมาคุยกัน อันนั้นพี่นึกว่าเป็นแค่ในพิธีฝรั่งอ่ะ แต่พลอยก็น่าจะรู้นะว่า คำสัญญาของพี่นี่มีอะไรบ้าง
แล้วทำไมต้องมองตามด้วย
พอดีสร้อยเพชรเนี่ยมันแสงมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เราว่าไงดี
ก็อ่ะ พี่สัญญา
อุ้ยดีใจจังเลย น่ารัก
ยัง
ออกโอเค
<laughs> ก็จริงๆแล้วยังไม่เคยคุยกันนะครับเรื่องนี้พี่สัญญาว่าพี่จะ รักพลอย ตลอดไป รักพลอยคนเดียว อาจจะรักลูกบ้าง แล้วจะดูแลอย่างดี ทำทุกอย่าง ไม่ให้พลอยมีความทุกข์ไม่ให้พลอยลำบาก นะแล้วตอนเช้าตอนพี่ไปทำงานเนี่ยพลอยปลุกคอยปลุกพี่ด้วยนะ I love you
เอาจริงๆเรา
มา
เอาจริงๆขอไม่มากค่ะจากพี่เตอร์ ก็คือ
แต่พี่ให้ทุกอย่าง
จะ คือคำสัญญาอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่า มันอยู่นานแค่ไหนแต่ว่าพลอยขอให้พี่เตอร์เป็นอย่างเงี้ยทุกวันคือพี่เตอร์ตั้งแต่คบมาเนี่ยพี่เตอร์เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายมากแล้วก็
ติงตอง
รู้ว่าพี่เตอร์รักพลอยทุกวันแล้วก็ เหมือนยิ่งจะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะส่วนพลอยก็พลอยจะทำตัวเป็นภรรยาที่ดีที่สุดคือ ตอนนี้อาจจะเหมือนมันเพิ่งเข้าถึงช่วงที่มันจะต้องเริ่มมีครอบครัวนะอาจจะแบบยังแบบปรับตัวไม่100%ว่าจากชีวิตโสดเนี่ยเป็นชีวิตที่จะต้องเริ่มเข้าชีวิตครอบครัวดูแลลูกดูแลสามียังไงนะคะก็พลอยจะพยายามทำตัวเป็นภรรยาที่ดีแล้วก็ดูแลพี่เตอร์แล้วก็ ไม่เอาเรื่องเล็กมาคิดมากแล้วก็พยายาม หนักนิดเบาหน่อยเราก็จะช่วยกันแก้ปัญหาและอยู่เคียงข้างพี่เตอร์ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ดีหรือร้ายตลอดไปค่ะ ประมาณนี้
น้ำตาจะไหลแล้ว <laughs> คือถ้าพี่ใส่คอนแทคนี่พี่จะอ้างได้ไง
เอะอะก็จูบนะคะเอะก็จูบ
สี่
หารสองค่ะเพราะว่าตอนนี้หนึ่งนี่ก็ยังเดี๋ยวขอดูก่อนค่ะว่าตอนคลอดน้องนี่ จะเป็นยังไงกลัวเจ็บ ถ้าเผื่อว่าคลอดแล้วแบบออกมาดีเป็นประสบการณ์ที่ดีนี่ consider คนที่สองแน่นอนค่ะแต่ว่าสี่นี่ท่าทางจะเป็นตัวเลขที่น่ากลัวไปนิดไม่ใช่วัวนะจ๊ะ
<laughs> คือพี่ก็บอกสี่ไว้ก่อนเผื่อต่อรองกันไง
พ่อค้า
<laughs> แต่ก็น่าจะมีแบบว่าให้น้องเขามีเพื่อนเล่นนะ
ใช่ก็ดีค่ะแต่ว่าอยากได้ผู้หญิงด้วยผู้ชายด้วยก็อาจจะต้องมีสองแต่ว่าถ้าเผื่อว่าโตขึ้นแล้วก็จะเปลี่ยนใจไปเลือกเพศของตัวเองเงี้ยพลอยกับพี่เตอร์คิดแล้วว่า เป็นเรื่องที่น่ารักค่ะความสวยงามถ้าได้ผู้ชายแล้วก็ได้เป็นแบบน้องปอยอะไรเงี้ยน่ารักนะสวยนะ ใช่ไหม
เฟสเฟ่
ใช่ นี่ ค่ะ
อ่าก็ จริงๆแล้วตอนนี้นี่คือผม ก็เริ่มก้าวเข้าสู่วงการนักแสดงนะครับเป็นน้องใหม่ แล้วก็คงจะรับเล่นละครกันไปเรื่อยๆครับจริงๆแล้วผมสร้างทีมผลิตวิดีโอกับเพลงมาสักพักหนึ่งครับในเวลากรุ๊ปซึ่งเราก็มีการถ่ายพวกรายการถ่ายอะไรอย่างนี้กันไปครับอาจจะต้อง ขยาย กลุ่มตรงนี้ทำอะไรที่มันซีเรียสขึ้นอีกนิดนึงนะครับ คือเนื่องจากว่าตอนนี้ยังมีความรับผิดชอบเป็นเรื่องเป็นราว ก็คงจะต้องทำ ในส่วนของงานให้มันเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นครับ เพลงนี้ก็มีอยู่เรื่อยๆครับโปรเจกต์ที่ทำอยู่กับจัสวินเนี่ยครับก็ มีเพลงที่ปล่อยไปบ้างแล้วและยังมีเพลงที่เสร็จแล้วแล้วก็กำลังจะปล่อยอีกเยอะครับเรียงแถวกันอยู่เนี่ยครับ ก็ คงจะ ทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยครับ ก็จะเป็นในรูปแบบไหนก่อนเนี่ยครับก็คงต้องรอดูอีกนิดนึงนะครับ
อ๋อ ไม่ค่ะ พลอยรักอาชีพที่ทำอยู่เป็นแอร์เนี่ยรักมากแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็อยู่การบินไทยตั้งแต่เด็กเนี่ยคุณแม่เป็นแอร์พลอยก็เป็นลูกที่วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ตามคุณแม่ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยบ้างก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะเดินรอยตามคุณแม่นะคะเพราะว่าคิดดูว่ามันเป็นประสบการณ์ให้เราแล้วก็ให้ครอบครัว เยอะด้วยค่ะเวลาพาน้องไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คือพลอยรักการบริการอยู่แล้วดูแลพี่เตอร์อย่างดีด้วยแล้วก็มันน่าจะเป็นอาชีพที่มันยึดไปได้เรื่อยๆถ้าเขาไม่ไล่เราออก <laughs> ต้องพักค่ะจนกระทั่งคลอดก็น่าจะกลับไปบินตอนน้องน่าจะสัก8 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนะครับผมขอหันพัดลมนิดนึงนะครับยิ้มเยอะแล้วเหงือกแห้งเลยครับ แล้วขอน้ำสักคำเลยไม่เหมือนเดิมครับแต่ว่ากดลมนิดนึงครับมันเป่าเข้าปากกว้างๆของผมอยู่ครับ
เริ่มรู้งานนะคะฉลาด
หลังจากใช้ชีวิตคู่กันมาพักหนึ่ง แล้วเป็นยังไงบ้าง สำหรับผมนี่ผมว่าดีขึ้นทุกวันครับ การที่จะอยู่ด้วยกันแล้วก็เรียนรู้จักกันมากขึ้นทุกวันเข้าใจกันมากขึ้นทุกวัน มันก็ทำให้อยู่ด้วยกันง่ายขึ้นนะครับ แทนที่จะแบบว่าช่วงแรกๆมันอาจจะมีแบบว่า ช่วงโปรโมชั่นอะไรก็ได้ พอตรงนั้นมันหมดไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าช่วงที่แบบว่า เปิดเผยความเป็นจริง อันไหนยอมไม่ยอมแล้วก็อาจจะมีแบบว่าความขัดแย้งนิดหน่อย
เริ่มผายลมโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็คือถ้า พยายามจะเข้าใจกันมากขึ้นอย่างเงี้ย มันก็คือเป็นการแบบว่า compromise อารมณ์อร่วย แล้วก็จะอยู่ด้วยกันง่ายขึ้น ถ้ารู้จักกันดีขึ้นครับ
ตามนั้นเลยค่ะ พลอยจะบอกว่า
ก็เหมือนเป็นแบบว่าผู้โดยสารแบบ business class อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่จะบอกว่าเป็น
อ๋อเหรอ
ต่ำกว่า economy อีกค่ะ <laughs> เพราะว่าโชคดีมากพี่เตอร์เป็นคนเลี้ยงง่ายค่ะพี่เตอร์เป็นคนทานง่ายจริงๆคือลองบอกว่าไม่มีอะไรอยู่ในตู้เย็นนะแล้วยื่นแบบพวกอาหารสำเร็จรูปไปให้หนึ่งชิ้นเนี่ยพี่เตอร์เขาจะ เสร็จละอิ่มแล้วก็เอาน้ำเอาโค้กไปกระป๋องหนึ่งหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะโอเค
คือพี่โอเคเพราะคุณพลอยทำไง
แค่ยื่นเฉยๆเนี่ยนะ
นะเก็บไปอีกสองแต้ม
ก็พี่เตอร์เขาเลี้ยงง่ายค่ะเขาจะแบบคือเหมือนให้เขาอยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะสบายเขาจะทานแบบง่ายๆมีอะไรอยู่ในตู้เย็นเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ยแล้วมีชีสอยู่ก้อนหนึ่งเก่าๆเนี่ยพี่เตอร์ก็จะทานได้แล้วก็ทานน้ำแล้วก็จบแล้วก็อยู่ได้เป็นหนึ่งวันคือเหมือนอูฐนะคะอาหารเนี่ยทานนิดเดียวเนี่ยแต่อยู่ได้นานมากแต่ไม่ได้คายออกมาแล้วกินเข้าไปใหม่นะคะ
ตุนไว้เหรอ
เออใช่อยู่ง่าย
ครับ ไอ้เรื่องชีสนี่ผมขออธิบายนิดนึงว่าชีสเนี่ยยิ่งมีอายุมันจะยิ่งอร่อยครับ
ใช่ค่ะเขาทานง่ายคือแบบเหมือนอะไรที่เขาชอบเนี่ยเขาจะสะสมไว้ในตู้เย็นเขาแบบชีสเนี่ยชั้นหนึ่งบนสุดเนี่ยนะคะไม่ต้องไปแตะของเขาเลยค่ะอันนี้เป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไร
มันไม่มีใครแตะอยู่แล้วมันเหม็นมาก
ใช่เหมือนขี้เล็บเลย ก็ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยค่ะเขาจะทานของเขาไปได้เรื่อยๆค่อยๆเก็บชีสกินทีละก้อนทีละก้อนเขาอะไรเงี้ยเลี้ยงง่ายมากค่ะ
จริงๆแล้ว ผมว่าทุกคนก็น่าจะ คือตั้งแต่แรกที่ผมเริ่มพูดถึงพลอยนะครับสัมภาษณ์ตอนที่พลอยยังไม่ออกงานสักเท่าไหร่นะครับทุกคนน่าจะเห็นว่าผม ยิ้มแย้ม หน้าปิ๊งปังกว่าเดิม แล้วก็
คบเด็กไง
ใช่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  ใช่แล้วก็คือโดยธรรมชาติเนี่ยครับเข้ากันได้ดีอยู่แล้ว มันไม่มีอะไรต้องปรับตัวอะไรกันมากมายครับ
เพราะว่าเราธรรมชาติเข้าหากันตั้งแต่แรกค่ะอย่างแบบ
ใช่ครับ ปิ๊งต้องทั้งคู่ครับ
คือพลอยเจอพี่เตอร์พลอยไม่แต่งหน้ายังไงวันนี้พลอยก็ไม่แต่งหน้าอย่างนั้นใส่เสื้อยืดกางเกงยีนยังไงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมถ้าเผื่อว่าไปเจอไปตามห้างเนี่ยไม่มีใครเชื่อว่าเป็นแฟนนะ
ตอนนี้นะ
เออ
แต่ว่าพี่เห็นวันนี้พี่อยากให้พลอยแต่งหน้าบ้างนะ เท่ๆ <laughs> ขออีกนิดนึงครับเรื่องสุดท้ายนิดนึงเพราะว่า อย่างที่ว่าครับ เวลาเตรียมงานเนี่ยมันมีอยู่แค่เดือนเดียวแล้วก็อาจจะไม่ได้ส่งการ์ดอาจจะไปไม่ถึงทุกคนอาจจะไม่ได้โทรหาทุกคนเพื่อ list ยาวเหยียดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะแบบว่าขอโทษทุกๆคนที่ยังไม่ได้รับบัตรหรือว่าคิดว่าผมไม่ได้เชิญนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมตั้งใจจะเชิญทุกคนเลยครับ และก็สุดท้าย <laughs> ผมขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักข่าวทุกๆคนครับที่ให้กำลังใจตั้งแต่แรกแล้วผมจำได้เลยครั้งแรกที่ผมสัมภาษณ์เรื่องพลอยเนี่ยครับ มีพี่เขาบอกว่าเตอร์ เตอร์ดู happy มากเลยแต่งเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอมีแต่คนเชียร์เชียร์แบบว่าอยากให้เตอร์มีความสุข แล้วก็ นี่แหละครับ ถึงวันแล้วครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทุกคนเนี่ยครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันก็ว่าเชียร์ครับอยากให้ผมได้แต่งงานสักทีแล้วก็เห็นว่าผมมีความสุขมันคงจะมีออร่า อะไรบางอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอบคุณพี่ๆทุกคนมากที่เชียร์และขอบคุณทุกคนมากที่มาวันนี้ครับผม